เห็นว่าจิตมันเกาะไปกับความคิด จะเป็นกุศลหรืออกุศลก็เกิดตามขึ้น เข้าใจว่าหมายถึงว่าเกิดตามสิ่งที่คิดนะ บางครั้งก็ข่มให้อยู่กับลมหายใจ ไม่อยากคิด ไม่อยากเครียด ใช้เหตุผลว่ามันไม่เที่ยง เกิดได้ก็ดับได้ แต่ใจก็ยังไม่ซึ้งจริงๆ ควรจะทำอย่างไรถึงจะถูกทาง เอาอย่างนี้นะ ถ้า เอ่อเราพิจารณาว่าที่ผ่านมามันใช้ไม่ได้ผลแสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับมุมมองที่มันผิดพลาดอยู่ ให้คิดอย่างนี้ตั้ง ตั้ง ตั้งไว้ในใจอย่างนี้นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเวลาที่คิดมากหรือว่าอยากหยุดคิด ก็ต้อง เอ่อ เลิกล้มวิธีแบบเดิมๆ ไม่ว่าจะเคยทดลองอะไรมาก็แล้วแต่นะ เราตั้งมุมมองใหม่เลย คือ อ่า อันประการแรกนะ ความคิดฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นเนี่ย อ่า มันอย่างหนึ่งนะ มันเกิด มันมีมูลฐาน มันมีรากฐานมาจากความอยาก อยากนานาประการ อยากจะย้อนกลับไปในอดีตนะ อยากจะหมุนเวลาทวนได้ ทวนเข็มนาฬิกาได้ เพื่อที่จะไปแก้ไขอะไรอะไรที่มันน่าเสียดาย ไอ้ที่ไม่ควรทำนะ ก็กลับไปไม่ทำซะ หรือไอ้ที่ควรทำแล้วไม่ได้ทำ ก็กลับไปทำ เนี่ย อย่างนี้ เอ่อ เรียกว่าเป็นการย้อนคิดถึงอดีตแบบเปล่าประโยชน์ เกิดจากความนะ ความฟุ้งซ่านเกิดจากความอยากกลับไปในอดีตแล้วกลับไปไม่ได้ ส่วนความกังวลไปในอนาคต คือเรามีความฟุ้งซ่านคิดมากว่าวันนี้เป็นอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร หรือวันนี้ดีๆอยู่แล้วกลัวว่านะอะไรดีๆมันจะหายไปในวันหน้า เอ่อ มันก็เป็นไปได้หลายแบบนะ แต่สรุปแล้วก็คืออยากให้อนาคตมันดี เนี่ยตัวความอยากเนี่ยนะ เราตั้งมุมมองไว้เลยว่าตัวความอยากนี่แหละ ตัณหานี่แหละคืออุปาทาน ความทะยานอยากแบบไม่มี เอ่อ ที่สิ้นสุด ความทะยานอยากในแบบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ยิ่งอยากเข้าไปใหญ่เนี่ยนะ ตัวความอยากนั่นแหละต้นเหตุแห่งทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสมุทัยนะ หรือว่ามูลฐานรากฐาน หรือว่าต้นเหตุของความทุกข์ มันก็คือตัวนี้เองตัณหานะ ตัวตัณหานี่หมายความว่ามีความทะยานอยาก สังเกตของอาการของใจนะ มันไม่อยู่นิ่ง มันมีความกระสับกระส่าย มันมีอาการพุ่งทะยานออกไปข้างหน้า หรือพุ่งทะยานย้อนกลับไปข้างหลังนะ หวังไปในสิ่งที่มันไม่สามารถจะหวังได้ เนี่ยตัวนี้มันก็เลยกระสับกระส่ายกระวนกระวายไม่หยุดไม่หยุดไม่เลิกนะครับ ถ้าเรามองเห็นว่าตัวความอยาก นี่เอง เป็นต้นเหตุของความฟุ้งซ่าน เราก็มาเปรียบเทียบกับวิธีการ ที่เราเคยใช้มานะ เริ่มจากการที่เรา เอ่อ เหมือนกับข่มให้ใจเนี่ยมันอยู่กับลมหายใจ ทั้งๆที่จิตของเรานะมันไม่ได้สมยอมมันไม่ได้อยาก ที่จะอยู่กับลมหายใจเราก็ไปข่มมัน นะไปกดความคิดไว้ทั้งๆที่ความคิดมันไม่ได้อยากให้กด เนี่ยตัวความอยากของเราเนี่ยนะ อยากให้สงบบ้างอยากให้อยู่กับลมหายใจบ้างเนี่ยมันอยากสวนทางกันกับธรรมชาติของใจที่มันฟุ้งไปแล้วมันมันสวนทางกับความเป็นจริงนะที่ไม่สามารถสงบระงับลงได้ตัวความอยากในสิ่งที่มันเป็นไปอยากได้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นั่นเองเท่ากับไปเพิ่มความทุกข์ เท่ากับไปเพิ่มกระแสความฟุ้งซ่านให้มันยิ่งกระเจิดกระเจิงยิ่งยิ่งขึ้น เห็นไหม ถ้าไม่ตั้งมุมมองไว้อย่างนี้ถ้าไม่สำรวจตรวจตาไว้อย่างนี้ถ้าไม่หาก ถ้าไม่ไม่เห็นนะว่าว่าเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะไม่รู้ตัวแล้วก็ฝืนทำไปเรื่อยๆโดยที่นะไม่เกิด ไอ้ผลลัพธ์อะไรที่มันดีทั้งสิ้นแหละ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วว่าความอยากเป็นต้นเหตุของความทุกข์ความอยากเป็นต้นเหตุของความกระวนกระวายฟุ้งซ่านไม่เลิก หยุดไม่ได้ นะเราก็ตัดต้นเหตุของความอยากซะ อย่างเช่นในกรณีนี้ ตัดความอยากที่จะฟุ้งซ่านหายฟุ้งซ่านตัดความอยากที่จะ บังคับใจให้มันอยู่กับลม แต่สังเกตตามจริง รู้เอาตามจริงยอมรับเอาตามจริง ว่าเราสามารถเห็นอะไรได้บ้าง อย่างเช่น ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะที่มันเข้าที่มันออกอยู่ธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันไม่ต้องไปพยายามฝืนไม่ต้องไปพยายามเค้นมากมันก็สามารถรู้ได้ เนี่ยลองดูสิหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เกิดความสงบไม่ได้ตั้งใจจะให้ใจเนี่ยมันไปเกาะกับลมหายใจแน่นๆแต่แค่รับรู้ธรรมดาธรรมดาขอแค่ครั้งเดียว ตกลงกับตัวเองไว้ว่าเอาแค่ครั้งเดียวพอ ลมหายใจนี้แหละที่มันอยู่กับปัจจุบันที่กำลังระลึกได้อยู่อย่างนี้แหละ พอเห็นว่าเออ ถ้าไม่บังคับถ้าไม่ได้ฝืนใจถ้าไม่ได้นำมาด้วยเออไม่ได้นำหน้ามาด้วยความต้องการที่จะสงบ ไม่ได้นำหน้ามาด้วยความอยากเลิกฟุ้งซ่าน มันก็สามารถรู้ลมหายใจ ที่มันกำลังปรากฏอยู่วินาทีนี้ได้แบบสบายๆนั่นแหละ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องบังคับไม่ต้องไปพยายามอะไรเลยนะ แล้วความฟุ้งซ่านก็เหมือนกัน มันฟุ้งอยู่ในหัวก็ให้มันฟุ้งไป ไม่ต้องไปอยากให้มันสงบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่มันไม่สามารถจะสงบได้ อย่างในขณะนี้กำลังฟังอยู่เนี่ย เรารู้ใช่ไหมว่า อาการฟุ้งซ่านมันลดลง เพราะว่าใจมันมีที่เกาะมันกำลังฟังสิ่งที่ตัวเองสนใจอยู่ ทีนี้พอฟังฟังไปเดี๋ยวมันเกิดความฟุ้งซ่านอยากฟุ้งซ่านขึ้นมาอีก ไอ้ความอยากนั้นนะมันเป็นความเคยชิน มันถือปฏิบัติมานานเป็นสิบสิบปีมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆคนเราสั่งสมความเคยชินอะไรไว้เป็นสิบสิบปีเนี่ยคอยดูเถอะ มันมาแน่ๆภายในนาทีเดียวเนี่ยมันอยากฟุ้งซ่านไปเป็นอาจจะสองรอบสามรอบถ้าหากเราไปอยากที่จะเลิกฟุ้งซ่านเท่ากับไปเพิ่มความอยาก แบบเดิมนะอยากฟุ้งซ่านแบบเดิมมันกลายเป็นอยากที่จะสงบ มีสองความอยากขึ้นมามันยิ่งกระวนกระวายหนักเข้าไปใหญ่กระสับกระส่ายหนักเข้าไปอีกเพราะเห็นนะเห็นเห็นอยู่ว่าใจเนี่ยมันอยากฟุ้งซ่านแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะตัวเราอยากสงบมันสวนทางกันสองความอยากเนี่ยที่มันขัดแย้งกันสุดขั้วเนี่ยนะ พอมาอยู่ด้วยกันมันกลายเป็นความอยากคูณสองเข้าไปพอเราเลิกอยากที่จะสงบสังเกตอาการของใจนะมันจะระงับลงไปเองเลิกอยากที่จะสงบแล้วหันไปยอมรับตามจริง ว่าเรากำลังฟุ้งซ่านแรงแค่ไหน วัดจากลมหายใจนี้แหละ กำลังหายใจเข้ากำลังหายใจออกอยู่ บอกตัวเองถูกไหมว่ามันกำลังฟุ้งแรง หรือว่าฟุ้งเบาเปรียบเทียบง่ายๆลมหายใจนี้กับอีกลมหายใจหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ลมหายใจไหนฟุ้งหนักกว่ากันพอเรายอมรับตามจริงได้ ว่ามันมีฟุ้งมากบ้างมีฟุ้งน้อยบ้าง โดยไม่มีความคาดหวังเลยแม้แต่นิดเดียวว่าจะให้มันสงบระงับลงไป ตัวนั้นแหละคือต้นเหตุของความระงับต้นเหตุของความสงบเพราะอะไร เพราะว่าเราตัดความอยากออกไป ทั้งความอยากที่จะฟุ้งซ่าน มันก็กลายเป็นสิ่งถูกดูถูกรู้ ทั้งความอยากที่จะสงบ มันก็ไม่ได้ที่เกิด พอความอยากไม่ได้ที่ตั้งไม่ได้ที่เกิด มันก็กลายเป็นจิตธรรมดาธรรมดาที่รู้อยู่เห็นอยู่ ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นอะไรกำลังต่างไป ในแต่ละลมหายใจ เนี่ยหวังว่าฟังไปด้วยก็คงฝึกตามไปด้วยนะลองดูตามไปด้วยแล้วจำไว้ ว่านี่แหละคือวิธีการ ที่จะทำให้ความฟุ้งซ่านมันหายไปจริงๆเวลาพระพุทธเจ้าสอนสติปัฏฐานสี่ ในข้อที่ว่าในหมวดที่ว่าธรรมานุปัสสนานะข้อที่ว่าด้วยการกำจัดนิวรณ์หรือว่าเครื่องถ่วง ความเจริญของสติเนี่ยนะข้อที่ว่าด้วยความฟุ้งซ่านเนี่ย ท่านก็ให้ดูก่อนเลยว่าเนี่ยตอนนี้กำลังฟุ้งอยู่ตอนนี้ฟุ้งมันต่างไปแล้วนะความฟุ้งหายไปแล้วถ้ารู้ได้สามารถเห็นได้ นี่ก็เรียกว่าเป็นการเอาความฟุ้งซ่าน มาดูโดยความเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็ไม่น่ายึดมั่นถือมั่น ความคำว่าไม่น่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ย กินความรวมไปถึงว่านะไม่ต้องไปสนับสนุนมันแล้วก็ไม่ต้องไปต่อต้านมัน แต่รู้มันตามจริง ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับลงเป็นธรรมดา อาการดับลงของมันเนี่ยไม่ใช่ดับวูบไปเฉยๆ แต่มันแปรปรวนไปเรื่อยๆ เมื่อใจไม่เป็นที่ตั้งของความอยากเลยนะในที่สุดแล้วเราจะมีแต่อาการรู้รู้รู้ยอมรับตามจริงไปเรื่อยๆนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิต แล้วจิตนั่นแหละมันจะสงบระงับลงไปเองอาการที่จิตสงบลง ลงไปเนี่ยนะ มันจะมีความรู้สึกอยู่ตรงกลาง มันจะมีความรู้สึกว่าไม่มีอาการกระเพื่อม มีความรู้สึกสงบเย็น มีความรู้สึกเป็นสุข มีความรู้สึกว่าเอออย่างนี้เนี่ยไม่ต้องฝืน แต่ถ้าใครอยากจะมีความสุขปุ๊บนั่นแหละตัวนี้แหละฝืนแล้ว นะ กำลังฟุ้งซ่านอยู่ดีๆกำลังเป็นทุกข์อยู่ดีๆอยากจะมีความสุขอยากจะมีความสงบระงับนี่แหละตัวนี้แหละไอ้ความอยากนี่แหละที่จะทำให้ไม่สงบลงสักทีแล้วพอคนเรานะอยากอยากอยากอยู่ทุกวัน อยากโน่นอยากนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่ อยากได้อะไรแบบโลกโลกอยากได้อะไรร้อนๆไม่พอนะ ยังอยากได้ความสงบยังอยากได้มรรคได้ผลกันอีก มันมีแต่ความอยาก มันมีแต่การไหลตามกระแสของกิเลส แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะเห็นความอยากเมื่อไหร่เราจะจัดการ กับต้นเหตุของความอยากได้นะเรามาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการสังเกตลมหายใจตามจริงนี่แหละ สังเกตลมไม่ใช่บังคับลม เห็นความอยากไม่ใช่ตามความอยากไป ไม่ใช่แล่นตามอาการทะยานของจิตไป